แถลงการณ์จากเที่ยวไหนดี จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดรอบที่สอง ทำให้เที่ยวไหนดีไม่สามารถเดินทางท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆได้ เที่ยวไหนดีต้องขออภัยที่ไม่สามารถมีคลิปเที่ยวไหนดี มาออกอากาศให้กับท่านผู้ชมได้รับชมได้ กว่าเราจะมีคลิปเที่ยวไหนดีมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม คงอีกนาน แต่ คิดเหรอว่าเราจะไม่มีคลิปอื่นๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน แต่เราจะพาเพื่อนๆไปดูไลฟ์สไตล์ของเรากันกับรายการ แมคสตอรี่ รับรองว่าสนุกเหมือนเที่ยวไหนดีอย่างแน่นอนครับผม เฮ้ย กด sub ยัง ฮะ อ่าถ้ายังก็กดสิครับ รออะไรล่ะครับ
สวัสดีครับ แมคสตอรี่ นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกครับ หลังจากที่ ก่อนหน้านี้เราก็ทำเที่ยวไหนดีมาตลอดครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็ เดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆไม่ได้ แต่เราก็ยังจะมีคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ หลายคน คิดถึงพวกเราบอกเอ๊ะถ้าเราไม่มีที่เที่ยวเราจะไปที่ไหนกัน เราก็จะหาที่ครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดระบาดนะครับ เราก็ ต้องตุนอาหารเอาไว้ เพราะไม่อยากออกบ้านบ่อยนะ ถ้าออกบ้านบ่อยมันก็ จะติดโควิดเอานะครับ ก็เลยวันนี้เรามาอยู่กันที่สวน
อโนนา
อ่านะ
สวนอโนนา
นะครับ สวนอโณณาอยู่ที่จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราครับ ซึ่งสวนนี้ครับเป็นสวนผักนะครับที่เราจะมาเก็บผักกันไปตุนเอาไว้ เพื่อในการ กิน ตลอดหลายเวลาหลายเดือน ก็มันแช่ตู้เย็นได้อะ
ได้
ใช่ไหมแช่ตู้เย็นได้
ค่ะ
ผักปลอดสารโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บผักกันแล้วมาดูว่าที่นี่มีผักอะไรที่สดๆและที่น่าเก็บ ไปตุนกันสำหรับในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่กันครับ ไป
ตามมา นี่ไง เรามาถึงแล้ว ดงผักเหม็น
นี่ลูกก้าพี่เอ้ย
เฮ้ย อันนี้ต้นอะไรนะ
ก้าต้นเล็กฮะ
เนี่ยอะไรนะ
ลูกก้าลูกก้าเอาไว้เอาไว้ลงแปลงใหญ่อะ
ลูกลูกก้า ต้นอะไรบ้างอะลุงว่าแยกยังไงวะเนี่ย จำได้เหรอ
เนี่ยหนูก็จำได้หรอก อันนี้มันไอ้นี่น้องผักกาด
อันนี้ลอยน้ำไว้
อืม
อ๋อนุ่มผักกาด
มันต้องแตกใบสามก่อนนะถึงจะไปลงได้
อ๋อ ก็โอ้โหจำไม่ได้หรอกต้นอะไรเป็นต้นอะไร
มีกวางตุ้งมีสามสี่อย่างนี่แหละ ฮะ
อันนี้คือเอาลงหลุมแล้ว
อันนี้ขึ้นฉ่าย
อ๋อคือผักเหม็นนั่นเอง
คือไอ้พวกนี้เราใช้เม็ดเหรอ
ใช้เม็ดครับ
อ๋อ
ใช้เม็ดหยอดในฟองน้ำ
อืม
โอ้โหทีละเม็ด
นี่มันกี่วันแล้วที่มันขึ้นขนาดนี้ได้เนี่ย
อันนี้ประมาณสองอาทิตย์
อ๋อ
ถ้าเป็นต้นใหญ่ขนาดนี้
สองอาทิตย์
เราก็ปล่อยมันน้ำมันเจิงๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ
พอแตกใบสามแล้วค่อยเอาไป
อ่าเอาเอาไปใส่แปลง
เอาไปลงหลุม
อืม ยังไม่แนะนำเจ้าของสวนเลย
เจ้าของสวนนะครับที่เราคุยอยู่กับเจ้าของสวนน้องต้นนี่เองนะครับ แห่งสวนอโณณา
อันนี้อันนี้แปลงอันนี้ลองปลูกลองทำเอง
ลองลองลองยังไง
ลองใช้ของ
ต่างกับ
ใช้ของประหยัดไง
อันนี้จะแพงกว่าเหรอต้นทุนจะสูงกว่า
สูง
อันนี้ปลูกแบบ
อัน
ข้างล่างมันเป็นน้ำ
เป็นน้ำหมดเลย
อ๋อข้างล่างเป็นน้ำไม่มีดินเลย
เปิดได้ด้วยเปิดก็มันแรงเข้าดิ
อืมโอ้ยมันมันยังไม่ทันเข้าอ่ะ มันจะเป็น
อ๋อข้างล่างมันเป็น
ที่ฉีดปุ๋ย
อ๋อคล้ายๆคล้ายๆอารมณ์แบบ
อ๋อนี่มันเป็นท่ออยู่
ที่เขาทำทำในในรางอะไรใช่ไหมแต่นี่คือทำเยอะ
อ่าอ่าคล้ายๆกันแต่ ครับผม
อันนี้ต้นอะไรนะ
อันนี้ผักกาดขาวได้โตเกียว
ผักกาดขาวไดโตเกียว นี่ต้นอะไร
อันนี้ผักสลัดมิซูน่า
ๆอืมอ่าใช่เมื่อกี้ไง
ครับ
แล้วเก็บได้เมื่อไหร่ล่ะอืม
อันนี้สี่สิบสี่สิบวัน
ไม่ไม่ ตีอะไรนะสลัดมิซูน่า
อ่าสลัดมิซูน่า
สี่สิบวัน
สี่สิบวันจากหยอดเม็ด มันจะเป็นลูกก้านั้นก่อนแล้วมันขึ้นแปลงประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
ครับ
คือถ้าปลูกหลายแปลงเดือนหนึ่งก็วนได้ได้ได้ทุกทุกทุก
วนต้องวนเก็บนะ
ครับผม
ทุกเก็บได้ทุก
อันนี้อ่ะ
ครับ อันนี้ผักกาดขาวเหมือนกัน
กี่วัน
เหมือนกันใช้เวลาพอกันเลยนะ
อ๋อผักพวกนี้ก็คือใช้เวลาสี่สิบวันใกล้เคียงหมดเลย
อ๋อ โดยประมาณ
มีผักบุ้งอย่างเดียวที่จะใช้เวลาแค่สิบห้าวัน
เฮ้ยมีผักบุ้งด้วย
อ๋อผักบุ้งอะนะ
เออผักบุ้งเร็วสุดแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยได้ยังเฮ้ยนี่ผักเหม็นเออ
อันนี้อันนี้เก็บได้ละ
กี่วันเหมือนกัน
อันนี้สี่สิบห้าวัน
อืม
โหต้นมันสูงแล้วเนี่ยดูดิ
สูงอันนี้ยาวมาก
ออกมาข้างนอกนี่
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเก็บไปกิน
ผักสลัดมิซูโน่ ไม่ใช่สิ นี่มิซูโน่นี่มันรองเท้าเปล่าวะ
เออใช่
ไม่ไม่สตั๊ดอะ เอาดิ
มีแต่ปลาหมออ่ะ
ปลาหมอสี
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำเปรี้ยว
อันนี้เรามาถึงสวนกันสดๆ เออเดินฝั่งนี้ไม่ค่อยร้อนฝั่งนี้ยังมีเงา
เอออย่างงี้ไม่มีต้นไอ้โรงมันบังไง
เงาของซุ้ม โอ้อ๋อนี่ก็ผักกาดเหมือนกัน
อืมอันนั้นมันป่วย
อุ้ยนี่นี่นี่
มันป่วยป่วยเพี้ยมันลง
อ๋อ อันนี้คือผักป่วย เนื่องจากว่าเพี้ยลง
นี่พอเพี้ยลงแล้ว
เก็บได้ไหมต้น
ได้ได้
ขอดึงอันนึงได้ไหม
ดึงดึงดึงออกมาเลย
ดึงทั้งนี่เลยเหรอ
มันก็เป็นตะกร้าออกมาไง
ว้าว ผักกาดขาว ดึงทำไมวะเนี่ย ที่นี่เขาขายนะส่วนนี้เขาขาย ติดต่อน้องต้นได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ตอน ตอนเริ่มรายการแล้วก็ตอนท้ายรายการ เราจะทิ้งเบอร์น้องต้นไว้ให้ ผักสะอาดปลอดสารพิษจากสวน แต่ว่าอันนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลัง ไปดูต้นอื่นกันบ้าง วันนี้เราต้องได้ผักกลับไปกินยุคโควิด ผักสะอาดปลอดสารพิษ แล้วก็ เพื่อสุขภาพของเราอุ้ยนี่ไงผักเหม็นอุ้ยเนี่ยต้นมันสูงมากเลยนะ
มันสูงจนล้มเลย
ผักอะไรนะขึ้นช่ายเหรอ
ขึ้นช่าย
หรือเรียกอย่างว่าผักเหม็นนั่นเอง
No.
เดี๋ยวเรามาเก็บเราเล็งไว้ก่อน เราต้องเดินไปให้ทั่วทุกสวนเฮ้ยนี่ผักบุ้ง ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอุ้ยแต่ผักบุ้งต้นนั้นไม่โตเลย
นี่มันเก็บไปแล้วชุดหนึ่งหรือเปล่า
อ๋อใช่นู่นนู่นข้างในโตแล้ว
อ่า
นี่กวางตุ้งใช่ไหม
ใช่ นี่คือกวางตุ้ง กุ้งต้นใหญ่แล้ว
เฮ้ยกวางตุ้งสวยอ่ะ ต้นมันสวยมากเลย
อืม
แดงนั่นอ่ะ
อันนี้ผักบุ้งผักบุ้งที่
เหี่ยวเริ่มแดง
ผักบุ้งนี้เก็บได้ยัง
อะไรนะ
ผักบุ้งอันนั้นเก็บได้หรือยัง
ผักบุ้ง
เนี่ย
เก็บได้แล้วแต่
มันเล็กอยู่ป่ะ
ผักบุ้งอ่ะถ้ามันโดนหนาวอ่ะมัน
บุ้งมันต้องริมนู้นไม่เหรอเก็บได้อะ
อ่ะมันมันได้มันได้หมดแหละ
เพราะบุ้งมีแค่แปลงเดียวอ่ะบรรยากาศไม่น่าเกิน
มันคืออายุมันได้หมดแล้วแต่ทีเนี้ยมัน
อ๋อ
มันโดนหนาวมันจะไม่ยาว
อ๋อผักบุ้ง
ผัก
อืม
ไม่ไม่ชอบหนาวเหรอ
บุ้งอ่ะถ้าถ้าหนาวนี่ยิ่งสั้นเลย
เขาคือมันไม่ชอบหนาวผักบุ้ง
บุ้งไม่ชอบหนาว
ครับผม
อ๋อ
ลองชิมเลยเจ๊มันก็จะจืดหวานๆอ่ะ
นี่กวางตุ้ง งามงาม น่ากินมากเอาน้องเก็บให้ดูแล้วนี่ ว้าว
อืม
โห
หนักนะ
ย
หนักไหม
เห็นอันนี้นึกถึงอะไรกระดูกหมูเลยซี่โครงหมู
เดินระวังตอไม้อะ
เอาติดไปพรุ่งนี้ไว้เป็นท้อยแถวแถวนู้นตั้งห้าอย่างห้าโลวันพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันอีก
อ่า
ต้นทำไมต้องเก็บตอนเย็นทำไมต้อง
เพราะว่าตอนนี้อากาศแดดมันร้อนมันผักมันจะสลบ
สลบสลบ
สลบคือใบมันจะเหี่ยวหมด
ถ้าเก็บตอนร้อนๆน่ะเหรอ
อ่า
ต้องเก็บตอนไหนเช้ากับเย็น
อ่าตอนเช้ากับตอนเย็นตอนคือไม่มีแดดอ่ะ
อ๋อไม่ให้มีแดดแล้ว
หกโมงถึงทุ่มหนึ่ง เก็บเสร็จก็นั่งกินเหล้าต่อ
ใช่
เออ เอาผักไปแก้มเหล้าด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอร่มหน่อยมาค่อยมาเก็บ
ด้านเย็นแดดร่มๆค่อยมาตะลุยสวนผัก
เนี่ยอันนี้มันนอนหมดเลยเห็นไหม ร้อน
เราอยากได้อะไรเราเล็งกันไว้แล้วแหละ แต่ยังไม่เห็นตัวเลยว่ะ
ขี้ไส้เดือนทำไปทำขี้ไส้เดือนไง
เออเขาเอาไปไง
แต่เวลาตลาดเราเราไม่รู้ว่าตลาด
ทำขี้ไส้เดือนขายขี้ไส้เดือน
ขายปุ๋ยเหรอปุ๋ยมูล
มันส่งมายังไง
ใช
ไส้เดือนอย่าง
แต่ส่งแถว
่
เงี้ยนะ
บ้านเราแม่งอะ ราคาที่วันนั้นไอ้ป๋าไปเอามาเท่าไหร่วะ
แต่ว่ามันอยู่ในนี้มองไม่เห็นตัวมันเลย
หนูนาสองร้อยกว่าไอ้
ไม่เห็นหรอกเลย
ร้อยห้าสิบ
ร้อย ร้อยห้าสิบเหรอ
มันกินผักนี่แหละ
อันนั้นก็ตีจากเข้ามา
แล้วมันก็ขี้มาแล้วก็เอาขี้มัน
อืม
เอาขี้มันไปใช้
อืม
ใช่
เอาไปใส่ที่แปลงผักเหรอ
อ่าใช่
โอ้ดีจัง เอาไปใส่เอาขี้ไส้เดือนไปใส่ที่แปลงผักเมื่อกี้ เป็นเป็นการทำ เกษตรแบบผสมผสาน
เข้าทุ่งหญ้าแน่นอน
ไปเร็วพวกเรา ลุย
แล้วได้ เข้าทุ่งหญ้าแน่นอนไอ้เข็นให้เขาดู
ไหนไปเก็บสวนไปเก็บแปลงไหน ไหน
เดี๋ยวหนูดูด้วยว่าแปลงไหนได้
ไหนแปลงเก็บแปลงไหนใช้ได้ไปเลยลุย
ไป
ไปแปลงไหน
เป็นแปลงยี่สิบสองลูก
แปลงที่สอง
ยี่สิบสองสอง
ยี่สิบสอง เลขอยู่ไหนยิ้มให้กล้องหน่อยเร็วบ๊ายบาย
จะเก็บมันลูกไปไป
กวางตุ้ง
หักพี่หน่อยปอสาร
ไม่กลัวหนอนเลย
อ้าวงามแล้ว
ว้าว อันนี้คือควางกวางตุ้ง จากแปลงผักกันสดๆ
นี่แปลงน้องมิ่มมัน อันนี้นี่ใหม่
อ๋อ
ให้เขาดูแลแต่เราดูแลหมดแล้ว ผู้จัดการส่วนตัว
อันนี้เราจะ
อ่ะแล้วทำไมเราไม่เก็บ
อืม
นี่คือแปลงผักเหม็น ไม่ใช่ตั้งไม่ใช่ผักเหม็นมันคือ ตั้งเออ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  เอาละ
เก็บแล้วเก็บปลายไปนะ
เราเก็บกันแบบ สดๆที่แบบ
เก็บตรงนี้ก่อนเพราะตรงเนี้ยมันรับปุ๋ยมันใหญ่ก่อนเขา
ว้าวนี่
เก็บไปกิน เมื่อกี้นาก็ให้เก็บอะไรต้น
นี่แหละเก็บอันนี้แหละ
ตั้งโอสิบโลไปขายอ่ะ
เออ
ดูความสดอ่อนมันเนี่ย
เก็บโคนมันอะ
ดึงเหรอ
อ๋อ
จับโคนแน่เหรอ
นี่มันอ่อนมากเลย
อืมแล้วก็สะบัดเวลาดึงออกมาจากเนี้ยมันสะบัดไงเพราะมันจะพันกัน
ต้นด่างไปแล้วเลี้ยงไว้พี่ยุ้ยลืม
สวย
หรือเต็มที่เลยพี่ยุ้ยเดี๋ยวพี่ยุ้ยเอาไปกินเอง
ว่าพี่ไม่กินอะดิผักอันนี้
กินก็กิน
มันมีสัตว์ประหลาดด้วย
อะไร หนอนเลยเหรอ
ไอ้หนอนนั้นน่ะที่มันเป็นร่วงที่บ้านเรา
ดูดิต้นแม่
นั่นไง
อุ้ยมันมีหนอนน่ะ
ไอ้หนอนที่เป็นร่วงที่บ้านเราอ่ะ
เออมันไม่กัดหรอก
วิเต็มเลยอ่ะ
ก็มันเตะ
อืมมันได้อายุแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือ
เฮ้ยเนี่ย
แล้วไม่ได้ฉีดยานะ
กินเหม่งอ่ะ
ไม่มีไม่มือ
แหมกินเหม่ตัวแค่นี้
เนี่ย ไม่หักหรอก
เขาต้องเก็บแบบนี้
นี่เจ๊
ต้นนี้เรา
มือสอยสอยเลย
ต้นนี้เราขอไม่เก็บนะ
แล้วก็
ตักเลยจอย
เจ๊
นี่ไง
น้ำเต็มหัวหนูแล้ว
ต้น
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่
ตัวเลี้ยงมาดิว้ายต้นตัวนี้มันใหญ่จังวะ
ตัวหนอน
โอ้มันมีเป็นใหญ่กว่านี้
ต้นนี้เราไม่ขอเก็บนะคะต้นนี้เราขอยืนดู
อืม
เพราะว่า ไปจบ
อ่ะพออ่ะใครจะถ่ายรูปอันนี้ไปเอาน้ำหนัก
เอาอันน้อยๆแล้วกัน
เออ
เฮ้ยมีหนอนไหมเนี่ย
เอ้ยมันจะเดินออกมาตอนยกไงเจ๊
เออ อะไรธรรมชาติ
เอาไว้ไกลๆตัวไว้
ล็อกมันไม่ออกมาหรอก
ผักบุ้งผักบุ้งเก็บไปแล้วนี่ใช่ป่ะ
เดี๋ยวมันก็ตายหล่นหมดแล้ว
บุ้งก็มีแล้ว ไปเร็วๆเดี๋ยวหนอนออกมา อ่ะ อ๋อคันนู้นเขาไปคัดคันนึงแล้วนี่หว่า ไป ไป ต่อไปเราก็จะไปคัดผักกัน ไป
ก็วันนี้ก็หมดไปกับหนึ่งวันนะครับ กับสวนอ่ะ
สวนอโณณา
อ่าอโณณานะครับ ก็เพลิดเพลินมาก
อยู่ที่ไหนสวนนี้อยู่ที่ไหน
ก็ยังไง
ตอนนี้อยู่ที่ราชสารครับจังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอ
อ่า
อำเภอราชศักดิ์
ราชสาร ตำบลบางคา
อ่ามีเบอร์มีเบอร์ติดต่อไหมครับเบอร์ติดต่อ
ครับ เบอร์ติดต่อศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม สี่ สี่ แปด เจ็ด หนึ่งครับ
อ่าก็คือเบอร์ข้างล่างนี่นะครับ แล้วก็ฝากเพจเพจของที่นี่
เพจของคือเป็นเพจชื่อสวนอโณณาเลยครับ
มีเพจ
สวนอโณณาเลยอ๋อก็คือสามารถจะมาเดินทางมาถึงที่นี่แล้วก็มาเลือกผักอะไรได้เลย
ได้เลยครับ
ก็คือเป็นผักปลอดสารพิษทั้งหมดเลย
ครับเป็นผักปลอดสารพิษครับเป็นผักไฮโดรโปนิก
โอเค อืมเนี่ยแหละครับ
ไฮโดรโปนิก
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เดินทางมาท่องเที่ยวแถวนี้ไม่ไกลไม่ไกลครับจากกรุงเทพนะครับ ก็วันนี้ แมคสตอรี่ หมดไปแล้วนะครับไปเจอกันครั้งหน้าครับกับ แมคสตอรี่ ครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายเก็บผักต่อ